เอกลักษณ์เดียวใจเดียวคือกันนะล่ะ
ขอบคุณคุณณดานะฮะเข้ามา
ไม่ใช่
ประจำ
บอกจะ
คน
รถ
ฟังดูเป็นยังไง
ทำงานน้อยลงหรอกค่ะ
คุณอุทัยสวัสดีครับหัวใจพลังบวก
แค่คนทำงาน
คุณดารา
ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
มีน้อยลงสู้ๆนะคะค่ะ
คุณโจยศบอกขอบคุณนะคร้ับ
โอ ย
คุณภาษาอังกฤษนะคะอ้าวหมุนอีกแล้วพี่น้อง
เออแปดครับคุณสบายดีที่บ้านเจ้านะฮะ
หมุนกระดอหมุนกระดอนะคะ นี่นะคะ
โอ้ยเจ๋ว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 
เจ๋วเลยเจ๋วเลย
หายห่วงหายห่วง มาดาด้าเขา
สบายทุกคนคุณนะครับผมขอบคุณครับ เรื่องซัมซุงเอศูนย์สอง
กว่างพ่อไปลุง
ต้นหยุดเปล่านะ
ฮะ
คุณ
พ่อบอก
น้องวีโอ
วางพอแล้ว
คุณยามี่คุณมยุรา พี่ติ๋มรำพันหยุดพักได้แล้วกินข้าวอาบน้ำพักผ่อนก่อนคุณลุงเหมือนกันนะพักได้
ว่าไงพวก
แต่ว่าลุงพันธุ์บอกว่า
ใกล้
คาดคะเนด้วย
ไม่เสร็จ
ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดความอดทนแล้วครับ
สายตาหน่อย
ลุงพันธุ์บอกว่าถ้าไม่เสร็จก็ไม่เลิกลุงพันธุ์บอก
ครับลุงพันบอกอย่างนั้นครับ
ครับผม
ครับ
พ่อฟื้นบอกเดี๋ยวเข้าแบบอีก
เออเอาเลย
พ่อฟื้นบอกพรุ่งนี้ก็ได้ทำอีกทำมันนี้เลย
เออ
เก็บไปมือเนี้ย
อ้าว
เปลี่ยนเวลาทำงาน
โพกบอกพรุ่งนี้ก็ตื่นสายนะฮะ
เปลี่ยนเวลาทำงานทำดึกก็ตื่นสายเนาะโอ้โหเนาะ
แปดนาฬิกาก็มาเฮ็ดล่ะ
นั่น
ผมมีส่งลูกแล้วตอนนั้น อืม
คุณโอเล่เอฟซีพอตอนนทบุรีนะยันวาง น่าจะมีลุงพันธ์กับพ่อฟื้นอยู่ยันวาง
จะได้มีสองคนนี่แหละ
ครับผม เออวางเลย
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลย
อ่าแม่พงสวัสดีครับแม่พงนะคุณคุณตา
โอ้ด้วยความยินดีค่ะไม่มีเราไม่เสร็จอันนี้นะ
ลุงพันธ์น่ะ
เราดูแล้ว
ลุงพันธ์แกจะไปตัดต่อคลิปประมาณตีสามนอนน่ะ
คุณยุพาแอดเสือมีโฆษณาหรือเปล่าเข้ามาแล้วเอฟซีท่านใดเห็นโฆษณาบ้างก็เตือนให้หน่อยครับ
ปล่อยคลิปประมาณตีสี่ ไปทำประจำ
นอนนอนประมาณตีห้านี่พอดี
ช่องมนโอมนะฮะทุกช่องแล้วกันนะช่องมนโอมช่องไทยมันนอกเด้อช่องเสือพาไป
ลุกมาปลุกตอนหกโมงว่ะ ครับ
เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วเห็นมีด่านนะฮะ
ระดับน้ำ
เอาระดับน้ำมาเลยบ้านนี่นะ
ยกเลิกให้หน่อยนะครับ
ต้องมาใส่เลยเด็กใส่เลย
จะได้รู้ว่าไม่มีนะอ้าวมีครับผม
แต่ละเล็กมาตัดไว้
ท่านใดเข้ามาไม่มีด่านนะฮะก็ออกไปก่อนค่อยมาใหม่ก็ได้
นี่เด้นี่
อันนี้บอกพวก
นะหรือว่าไปช่องอื่นก่อนแล้วค่อย
อืม
อ๋อคือยาวใช่ไหมพวก
เวียนกลับมานะ
ยาวกับบ่ยาวละ
สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ช่องสักประมาณห้านาทีแล้วท่านก็ออกไปอีกช่องหนึ่งนะแล้วก็วนกลับมา
ตัดให้มันเที่ยง
จะได้ช่วย
เอาไปได้พวกวางซะก่อนบ่
ส่งโฆษณาให้
ตัดหัวมันเที่ยงก่อน
เสร็จแล้วนะคะซักแล้วกลับบ้าน
โอ้เอาชุ่มเข้าไปเลยบ่
คุณสมรสวัสดีครับ
โอ้เทคนิคสูตรต้องใช้สูตรนี้เนาะของเข้าพร้อมกันเบิดเลย
คุณสุ ภัตรา เจอโฆษณารถแอดชิดครับผม แอดชิด คุณสวัสดีครับผม คุณน้ำตาลครับ
ไม่ได้นะ
จ้า
เราสัญญาก็มาอยู่อยู่ทอดแจ้งมาแม่นตี
เขาน่าเจอ
โฆษณาสองตัวนะ
โอ้
แต่จะกลับบ้านก่อน
ฮะจาก
พี่สวัสดี
นอนแล้วครับบัดนี้
แล้วเอานี่
เจ้าสิล็อกบ้างอะนะ
เจ้าที่นั่งเด้อ
ฮะ
เอาไว้ให้เจ้านั่ง
โอ้
หรือยังดาด้าเจ้าสิล็อกบ้างอะ
คุณน้ำนิ่งสวัสดีครับ
โอ้
นอนล็อกอยู่
ผม
ชั่วโมงครึ่งละไปลงทำไม
เดี๋ยวกุญแจไว้ให้เจ้าล็อกก็ได้
ลงทำไม
โมงครึ่งคุณพี่ติ๋มนะฮะขอบคุณครับ
โอ้โห เอฟ ซี ทำไมมาอยู่ช่องนี้เยอะจังเลย
นี่ก็ล็อกกับพี่เปิด
เอาเอาเสื้อเมิดเลยบ่นี่
เออ
ชอบคนหล่อ
ไอ้
เออ
ล็อกเลย
เอา
ได้
รถจะเด็ดค่ะ
เขาบอก
บอกล็อกไว้เนาะ
เดี๋ยวจะใกล้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
อยู่ระหว่าง
ช่องมนโอม Channel นะครับ
เอาเอาตัวนั้นลงซื้อเออ
คุณ
ลอย
บัววันนะครับคุณอีทนะครับ
ล็อกประตูวัน
จ้า
สายสิบ
ไป
ลอยไปเรื่อยนอนนี่
ล็อกกันเด้อค่ะ
นะครับคุณบัววันคุณอีทนะครับ
ไปไปขี้บูออกแถวนี้ก็ได้หรอ
ได้ปะเพราะข้างหลังมัน
คุณแดดดี้นะครับ
เอาไก่เทิงบ่
ครับคุณลุงเอาคนเก่งนะครับคุณจำปี
เออ
เอาไก่เทิงสอง
ได้เรื่องสอดได้
คุณยุรีสวัสดีครับคุณโอ๊ตสวัสดีครับคุณสิริพรสวัสดีครับ
อะไรดูได้
ฟ้ามีตาคุณมนเทียนคุณวรนันท์สวัสดีครับคุณนัท คุณเล็กสวัสดีครับคุณวราพรคุณยุพินนะครับ
หิวน้ำเนาะ
เออไม่มีใครถือน้ำมาไหม
อ่าคุณ สิริสิรินิพานะครับ
น้ำอยู่ในอันกระติกกันดี
สา
ไม่มีแล้ว
สสินิพานะครับสสินิพาขออภัยนะครับคุณลงขวาน
น่าจะไม่มี
มี
อ่าเดี๋ยวเสร็จนี้ก็ไปครับนะเสร็จคานนี้ช่วยกันมัดก็น่าจะเสร็จแป๊บเดียวเนาะ ครับถ้าปล่อยไว้พรุ่งนี้มันก็จะ ช้าอีกนะครับก็เลย อ่ามัดปลอกนะครับปลอกเหล็ก ให้ได้ขนาดให้ได้ระยะพรุ่งนี้ก็ สายๆก็มาเข้าแบบกันนะครับ สายๆก็มาเข้าแบบประมาณแปดโมงนะแปดโมงเก้าโมงนะครับ
เด็กยิ่งเดี๋ยวได้คอยขยับรถกันเด้อ
หกโมงก็ได้
อ่าทุกคนทำงานเสร็จหกโมงป่ะ หกโมงตื่นไหวเหรอ
ไหวตีห้าก็ตื่นแล้ว
อ๋อหกโมงเสือบอกว่าหกโมงนะครับเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้เสือจะมาหกโมงไหมครับ เลยสายตอรี่สวัสดีครับนะครับ
หกโมงเย็น
เสือยิ่งดำยิ่งอะไรเนี่ย อะไรนะ เขาว่าเสืออะไร ยิงเสือดำทำไมครับอ้าว เออลุงครับผมกังคุณกังฟูบุชิบอกเที่ยง คิดก็ประมาณนั้นแหละนะครับประมาณเที่ยงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะพรุ่งนี้ออกมา
หนึ่ง สอง
ทำงานตามไอ้
สาม
ตามไอ้ แล้วแต่นะแล้วแต่
ห้า
ไปแล้วครับชิดกลับแล้วครับสตาร์ทรถกลับแล้วจะไปไลฟ์สดแล้วชิดบอก
เก้า
ลุงช่างกินข้าวแรงหรือยัง
สิบ
ปกติไม่ทานข้าวเย็นนะครับวันนี้เห็นบอกว่าทำกับข้าวไว้น่าจะมาทานกันที่นี่ฟ้าแสนไกลสวัสดีครับพี่โรลี่สวัสดีครับ อ่านแล้วบ้าง ครับผมอ่านแล้วครับ
นี่บริษัทแล้วเนาะนี่เนาะ
ไม่ใช่หนึ่งสวัสดี
ฮะ
ฮะเงาอยู่ไหนด้วย
ครับ
ก็เอานี้ก่อน
Channel ครับ
อ่า
ไปแล้วครับหนุ่มสาวบรรณาไปแล้ว
โอเค
แม่นะ
อ่าแล้วก็วางบน
ไว้
นอนลงแบบ
ฝั่ง
นี่แหละวางบนทางโน้นวางทางนี้
ได้เลย
อืม
ฝั่งละกี่ปอกฝั่งละกี่ปอก
เนี่ย
ระยะให้ห่างเท่ากันไทยบ้านนอกโอ้ยนะงานนี้ไม่มีไทยบ้านนอกไม่เสร็จนะครับ
โอ้ยอย่าบอกใคร <laughs> เฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เหล็กยาวเท่ากันแล้วเหล็กอะ เหล็กเส้นยาวเท่ากันยังไทยบ้านนอก ปลายเหล็กอะยาวเท่ากันยัง
ยังครับยัง
ดีนะ
เอาลื่นมาลายปานใดนี่เพราะเพราะจับตัวนั้นเนี่ยยังมัน
เออผมก็ดูตัวอย่าง
พอทางหลังยังมันปีนนะ
ประมาณนั้นประมาณห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
สิบปอ
นี่ปุ๊บนี่แหละตามตัวนี้แหละห้าสิบเซน
เขย่าเนี่ยเวลาดึงเหล็กเขย่านิดนิดนิดหน่อยซอยนิดหน่อยเออ
โอ้มีเทคนิคนี่เสือเสือดึงมาให้เฮาเนี่ย ตัวนี้ ดึงเออโอเค โอเค
พ่อฟื้นน่ารักที่สุดหุ่นอย่างฟูครับ ก็มีพ่อฟื้นแหละนะเป็น กำลังหลักนะมีเสือมีไทยบ้านนอก มีพี่วันนา
โอ้พอดีเป๊ะเลย
แอนนะปุ๊ ก็อยู่กันแค่นี้นะตอนนี้นะครับที่เหลือก็ไปหมดแล้วนะ ก็กำลังใกล้จะไปอีกนะครับก็มีนะนะ ไม่นานไม่นานครับไม่นานเกินรอนะครับ
ไปเถอะ
นี่แหละ
ก็มากผมจะเข้า
เมื่อวานก็พูดเกี่ยวกับ
ได้ยินข่าวว่าพี่เสือก็จะไปเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นไปแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่พูดอีกนะครับน่าจะ
มามาไอ้มา มาได้ไอ้มาได้
อ้าวพี่เสือจะไปวันไหนนะ
อาจจะเป็นเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
บุญไอ้บุญเลี้ยวได้นี่
ก็อย่าอย่า
ฮะ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ไปเหยียบนั่นมันเด้อพ่อไม่ต้องมัดพ่อไม่ต้องมัด ตัดเอาไว้เมื่อกี้ดีแล้วผมว่าเห็นแล้วพ่อ มันไม่ร่วงหรอกมีคนไปชนมัน นะลูกกินกาแฟไปกี่แก้วครับสองแก้วครับคุณวัน นะครับก็ทำนี้ทุกวันแหละนะครับบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ ก็ทำนี้ทุกวันครับ เช้ายัน มืดยันค่ำแบบนี้แหละนะครับ คุณสโนสวัสดีครับ